คลิปนี้นะครับ ก็จะพามารับชมนาข้าว ช่วงนี้ครับเป็นช่วงฤดูทำนาเด้อพี่น้องเด้อ ทำนาปี นี่ที่ทุกคนเห็นนี่คือแปลงนาข้าวเจ้าที่ผมหว่านตมนะครับ ซึ่งก็เกิดยาวแล้ว เหลือแต่เอาน้ำใส่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งนี่ แปลงนี่เพิ่งหว่านผ่านไป 4 วันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เครื่องสูบน้ำ ผมสูบน้ำออกเมื่อวานนี่ฝนตกนะครับ ตกอยู่นะครับ บ่โดน ซึ่งข้าวที่ผมหว่านไว้นะครับ ถ้ามาเบิ่งว่ามันออกหลายส่ำใด ซึ่งข้าวตัวนี้เป็นข้าวในเล้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นข้าวพันธุ์ ตักข้าวในเล้ามาหว่านเลย มาเบิ่งว่ามันจะออกขนาดใด นี่ครับ ก็ยาวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันเป็นล้อรถไถ ล้อรถไถมันลึกเด้อพี่น้องเด้อ หม่องนี้ขี้ตมมันหล่มนะครับ มันอยู่ลึกอาจจะบ่ออก หรืออาจจะออกก็ได้นะครับ ข้าวในเล้านะครับ มันเป็นข้าวที่เม็ดลีบเด้อพี่น้องเด้อ เม็ดลีบเนี่ยเม็ดบ่ค่อยเต็มปานใด เพราะว่ามันจะอยากออกช้านะครับ เพราะว่าตรงที่มันลีบมันจะออกคือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันช้านะครับ ส่วนเม็ดที่ไหนที่มันเต็มเมล็ดข้าวนะครับ ที่มันเต็มมันก็จะออกก่อนนะครับ ยาวๆ แบบนี้ นี่ครับ นี่แบบนี้นะครับ เป็นข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าว กข 6 ซึ่งผมตักเอาข้าวในเล้า บ่ได้เป่าบ่ได้หยังเลยพี่น้องเอ้ย เอามาหว่านเลยนะครับ หว่านเลยมันจะเป็นแบบใดพี่น้องว่า นี่แหละครับ อย่างที่เห็น ซึ่งมันก็ออกดีเหมือนกันนะพี่น้องเลยครับ เฮาบ่ต้องไปเป่าให้มันเสียเงินนะครับ นี่ เพียงแค่หว่านให้มันหนาๆ ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ อีกส่วนหนึ่งที่มันบ่ออก ผมก็จะมาดำเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมตกกล้าไว้อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ เขาว่านี่ มันบ่แม่นว่ามันจะออกทุกเม็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เราต้องตกกล้าไว้อีกส่วนหนึ่ง เอาไว้ปักดำ เพราะว่าคันเราบ่ตกกล้าไว้นะครับ เราจะบ่มีกล้ามาซ่อมแซมในนาข้าวเฮา เวลามันเสียหายเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งเด้อ แปลงหมู แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ผม หว่านข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อ หว่านมื้อวานนี่นะครับ ซึ่งหว่านข้าวดิบบ่ได้แช่เด้อพี่น้องเด้อ แช่น้ำในนี่เลย นี่พี่น้องมาเบิ่งว่ามันจะออกดีขนาดใด โอ้ แปลงทดลองผมหลายแบบขนาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ ออกยาวแล้ว ตัวนี้เอาข้าวในเล้ามาหว่านครับ มันก็ออกดีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ หว่านมื้อวานนี่ ข้าวสองกระสอบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สอบละประมาณ 20 กิโลนี่ครับ สองกระสอบ ผมหว่านในแปลงนี่ เมื่อวานนี่ข้าวลอยน้ำเต็มเลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ผมถึงจะสูบน้ำออก ผมแช่ไว้ 2 คืนนะครับ พรุ่งนี้ผมจะสูบ นี่เครื่องสูบน้ำของผม ข้าวหว่านของผมนะครับ ปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ครับ หน่อขาวๆ ส่วนแปลงใต้พู้นครับ สีเขียวพู้น พอดีเลย ไม่ต้องใช้เครื่องพ่นให้มันเสียเงินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอามือเฮานี่ครับ เดี๋ยวมือนี่กำหว่านเลยพี่น้องเอ้ย ซึ่งทั้งหมดนี่ผมลงมือหว่านเองทุกแปลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ หว่านผู้เดียวนะครับ ซึ่งบ่ได้จ้างแรงงานนะครับ นี่หว่านข้าวผมหว่านเองเลยนะครับ ใช้มือหว่านล้วนๆ ไม่ได้ใช้เครื่องพ่นนะครับ พู้นข้างใต้ยังออกดีพี่น้องเอ้ย สีเขียวพู้นนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะสูบน้ำออกนะครับ ไฮ่กลาง ก็ต้องรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พรุ่งนี้สูบน้ำออกนะครับ นี่ ส่วนแปลงนี้ข้าวเจ้า เห็นไหมครับ ข้าวเจ้าออกเต็มที่ เนี่ย เต็มที่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งโลดครับ นี่พอดี นี่คือมือหว่านนะพี่น้องเด้อ มันอาจจะห่างๆ หม่องน้ำขังนะครับ ตรงน้ำขังนี่บ่มีหยังนะครับ เพราะว่าตกกล้าไว้ จั่งมาปักดำเอานะครับ ซึ่งมันบ่พอนะครับ แต่ปกติผมจะ ข้าวหว่านนี่ผมจะใช้อยู่ประมาณหนึ่งกระสอบครึ่งนะครับ กระสอบละ 30 โลนี่ 1 ไร่ปลายนะครับ แต่ว่าคันข้าวดำนี่หว่านเอาตกกล้านี่กระสอบหนึ่งเหลือเฟือ มันบ่คือกันนะพี่น้องเด้อ ข้าวหว่านนี่จะเปลืองเมล็ดพันธุ์ข้าว เพราะว่ามันถี่นะครับ นี่ มันก็ห่างๆ นะครับ ตรงไหนที่มันบ่ออก แล้วก็มาสามเอา ดึงเอาตรงที่มันถี่นะครับ มาปักดำใส่ก็ได้คือกันนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ผมก็ทำการไล่น้ำออกเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะสูบน้ำออกพุ้นครับ แปลงพุ้น เพราะว่ามีน้ำขังนะครับ